<laughs> ว่าได้ใดเนาะ เจ้าอยากได้หลานผู้หญิงหลานผู้ชาย <laughs> ได้หมดสอง ได้หมดสองล่ะ สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
ตอนนี้เฮากำลังสิไปไสพี่ทอง
ไปลำปลายมาศ ไปหาหมอ
ไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่จริงนะเขาจะนัดอีก2 มื้อพู้นแหล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาไปก่อน ก็คือเนื่องจากว่า ตอนสาว DREAM ไปเข้าห้องน้ำเลยพี่น้อง แล้วมันมีเลือดออกเนาะ
อืม
มันมีเป็นลิ่มเลือดบ่พี่น้อง
อืม
มันเป็นลิ่มเลือดเลยทุกคน แล้วสาว DREAM นะบ่มั่นใจว่ามันออกจากริดสีดวงหรือว่าจากอันนี้เนาะ แต่ถามว่าเป็นริดสีดวงก็เป็นอยู่ทุกคน เนื่องจากว่าสาว DREAM เมื่อก่อนนะบ่ค่อยกินผักปานใด แล้วก็กินเผ็ดกินเค็มเนาะ มันก็เลยเป็น แต่ว่า อันนี้นะ มันแปลกๆ อีหลี มันเป็นลิ่มเลือดนะแม่เนาะ
อืม
ปกติริดสีดวงมันก็สิเป็นแบบเลือดย้อยปุ๊บๆ เนาะ
อืม
ที่มันเป็น ถ้าไผที่เป็นก็สิฮู้แหละพี่น้อง แต่ที่นี่ก็เลยบ่มั่นใจบัดนี้ <laughs> ก็เลยว่าสิไปก่อนมื้อนัดจ้า
อืม
อีก 2 มื้อเขาเจ้าก็นัดแล้วนะ
อืม
แล้วมันยังไง
สิฮอดมื้อนัดอยู่
ก็สิฮอดมื้อนัดอยู่แล้วทุกคน เฮาก็เลยว่าไปก่อนเพื่อความสำบายใจนะจ๊ะพี่น้อง เฮาแบบบ่สบายใจ นอนบ่หลับเนาะ นอนบ่หลับ ย้านมันอันนี้นะพี่น้อง เฮาก็เลยสิไปก่อนมื้อนี้ ซึ่งว่าอันไปเทื่อนี้ก็สิไปฟังผลนิฟนำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ปกติหมอก็สินัดฟังผลตรวจนิฟเด้อพี่น้อง
อืม
ตรวจนิฟก็คือตรวจโครโมโซมเนาะ ที่ว่าเฮาตรวจไปรอบที่แล้ว มันก็สิมีความแม่นยำ 99 บ่พี่น้อง
อืม
19.9
19.9
99.9 พี่น้อง เพราะว่าเฮาเลือกกันตอนนั้นนะ อิหยังก่อนพี่น้อง เฮาตรวจไปแล้วตอนนั้น
ของอเมริกา พาโนรามา
ของอเมริกาพาโนรามาทุกคน มันสิมีสองแบบให้เลือกนะ เฮาเลือกของพาโนรามาเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ 16,000 เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอาไปวางหันเนาะ หมดประมาณ 17,000 เนี่ยทุกคน ถ้าของอันนั้นก็ประมาณ 14,000 เนาะทุกคนเนาะพี่ดาว
อืม
แต่ว่าเฮาก็เอาตัวนี้ทุกคน ซึ่งว่ามันก็สิมีความแม่นยำ แต่ก็มันสามารถฮู้เพศได้เลยทุกคน ถ้าตรวจนิฟนะสิฮู้เร็วนะ ฮู้ไวนะทุกคน
อืม
ฮู้ไวเนาะ เฮาก็เลยสิได้ไปฟัง มาลุ้นกันนะทุกคนว่าสาว DREAM กับพี่ทามสิได้น้องผู้หญิง ได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย อ้าว พี่ทาม
อืม
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ย กะความจริงอันใดก็ได้แหละ แต่ว่าพี่ทำฝันว่าได้สอนเด็กน้อยเตะบอลใช่ไหมทุกคน
จนเก็บไปฝันเลย <laughs> ที่จริงนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้พี่น้องแต่ว่าพี่ทำน่ะฝันว่า ພາເດັກນ້ອຍນີ້ເຕະບອນ ມີການລ້ຽງ ການຫຼົກ ໂອ້ຍ ຫັກຫຼົກ.
อืม ສະເຕັບດິຈິຕອລ ດິຈິຕອລພຸ້ນເດ້ທຸກຄົນ ສະເຕັບຟຸດບອນ.
ເພິ່ນກໍເພິ່ນຝັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃນຄວາມຝັນເພິ່ນນະ. ທີ່ຈິງນະ ບໍ່ວ່າຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ ຖ້າລູກເຮົາອອກມາສົມບູນແຂງແຮງ ເຮົາກໍດີໃຈເບິດແລ້ວທຸກຄົນ. ສຳລັບສາວ DREAM ນະ ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງນະຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງແມ່ <laughs> ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງນະຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງ ແຕ່ວ່າທາງຍ່າຫຼຽນບອກວ່າ ໄດ້ຜູ້ໃດກໍເອົາເບິດ ເພິ່ນວ່າ ຍິງຫຼືຊາຍກໍດີເບິດເນາະ. ແຕ່ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງມັນກໍ ສຸດທ້າຍມາກໍບໍ່ວ່າຍິງຫຼືຊາຍກໍດີເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂໍແຕ່ແຂງແຮງເນາະ. ກໍມາລຸ້ນກັນວ່າມື້ນີ້ຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຊິພີ່ທຳໄດ້ສອນບອນ ຫຼືວ່າຊິໄປສອນຮ້ອງເພງ ປະກວດຮ້ອງເພງເດ້.
ເອີຍ ດຽວ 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 ພາຫຼິ້ນກີຕາແຕ່ເດັກນ້ອຍເລີຍ.
ນີ້ເດີທຸກຄົນເນາະ ອັນນີ້ຄືໜອງຫົງ ນ້ຳເຕັມເລີຍ. ເຂົາເຈົ້າຈັດບຸນຊ່ວງເຮືອກໍຈັດອັນນີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າຕັດຫຍ້າແລ້ງວ່າ ເພາະໜ້າຝົນນະມັນອັນນີ້ເນາະ.
ແຕ່ກ່ອນກໍຈັດນຳປົກກະຕິທີ່ເຂົາແຂ່ງເຮືອກັນນີ້ລະ ແຕ່ວ່າມັນຝົນຕົກ.
ໂອ້ ຄວາຍ ຄວາຍ ຄວາຍດອນ ຄວາຍດອນ ບ້ານເຈົ້າເອີ້ນຄວາຍຫຍັງ?
ຄວາຍດອນ.
ຄວາຍດອນຄືດຽວ. ດຽວຢ້ານວ່າເອີ້ນຄວາຍເຜືອກ.
ຄວາຍເຜືອກ.
ແຕ່ພີ່ນ້ອງມາຮອດອຳເພີແລ້ວ.
ຄວາຍເຜືອກເປັນພາສາ
ອຳເພີໜອງຫົງ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະໃກ້ຈະເຖິງແລ້ວຈ້ະ ຢູ່ສະຖານີລົດໄຟນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະຖານີລົດໄຟລຳປາຍມາດນະ. ໂອ້ ວັນເສົາຄົນມາຫຼາຍເດ້ ມັນຊິມີໝ່ອງຈອດບໍ່ລະ? ນີ້ວະແນວໄປລົດ ລົດຄືລຽນສາຍຫຼາຍຢູ່. ໄປຈອດຢູ່ພຸ້ນເລີຍ ຍາກມາກ.
ເປີດຮ້ານເພິ່ນອີ່ຫຼີ ມັນນ້ອຍເດ້ລະ.
ໃຊ່
ນີ້
ເຖິງແລ້ວອະ.
ເຖິງແລ້ວນີ້.
ລະວັງໂລດ.
ແລ້ວ ລືມເງິນແລ້ວ.
นี่ อันนี้คือมือนะครับ มือซ้าย นี่ตรงนี้มือขวา อันนี้ตาสองข้าง นะครับ เอ๊ะอยากได้ผู้ชายผู้หญิงนะ
คุณพ่อเนี่ยอยากได้ผู้ชายแต่ผู้หญิงผู้ชายก็ได้หมด
คุณพ่ออยากได้นะผู้ชายเหรอครับ
ผู้ชาย
อันนี้เท้าสองข้างเนาะ อึ๊บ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  นี่นะครับ เท้านะโอ้ยดิ้นเก่งเลย เอาทำไมเอามือมา ปิดไว้ล่ะ ทำไมคุณพ่อเห็นเหรอว่าเป็นอะไร เดี๋ยวหมอดูทั่วๆไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เสียงหัวใจนะครับ เต้นดีนะ มือสองข้าง เอามือปิด
เขินไม่เขิน
หนีบมือเป็นหมอนข้างเลย ไม่ยอมเลย ไม่ยอมให้ดูเลย ดีมาก เดี๋ยวนิดนึงนะครับปึ๊บ
จ้ะ
หนีบมากเลย
หนีบก็ไม่ให้ดู
ดูจากผลอันนู้นไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยให้ดูอีก
เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่า
ดูจากคนนี้แล้วกัน
ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ดิ้นเก่งมากเลย
เพราะดิ้นนะทำให้อดเดียว
อันนี้จะดูยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวน้องยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเห็นรายละเอียดเยอะขึ้นเนาะ อันนี้น่าจะดูยากหน่อย อันนี้คือหน้า อันนี้คือจมูกนะครับ เอ้ย อันนี้คือตา ตรงนี้คือจมูก ตรงนี้คือปากนะ เบื้องต้นตรงนี้ไม่มีปากแหว่งนะครับ แต่ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อย เอ้ย รอบหน้า จุดหน้าค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ วันนี้มือสองข้างเห็นชัดเจนนะ นี่นะ
ครับ
อีกข้างหนึ่ง ไหนใบ้หวยหรือเปล่า กำมือ กำมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้นิ้วโป้งเป็นห้านะครับ
โอเค สวยงาม
นี่อีกมือหนึ่ง กำไว้เหมือนกัน ก็เลยเห็นแค่สี่นิ้ว กำ กำ อ่ะ ไปแล้ว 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 จะให้ดูหรือเปล่า นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ ตรงกระดิกตรงนี้นิ้วโป้ง
<laughs>
ครบนะ
กระดุกกระดิกละ
ห้าเนาะ แหม ครับ อันนี้มือ อันนี้มือนะครับ อันนี้ไม่ใช่มือละ อันนี้เป็นเท้าละ อันนี้ขา สองข้าง เท้า โอเค เบื้องต้นแข็งแรงดีนะครับ ไม่ยอมให้ดูเพศนะ
พี่น้อง ตอนนี้กะ หลังจากอันนี้กะปกติดีเนาะ เพิ่นว่าปกติถ้าอยู่ในคนท้อง ถ้าคนที่บ่เป็นริดสีดวงกะสิมาเป็นช่วงท้องนี่ล่ะ หมอว่าพี่น้อง แต่ว่าคนที่เป็นอยู่แล้วนี่ ส่วนหลายจะเลือดมันสิออกจากริดสีดวง <laughs> เออ ไคอยู่ อยู่สะดีมละตกใจพี่น้องเอ้ย แบบว่านะ เฮาก็ปลอดภัยไว้ก่อนแหละ เรื่องของเรื่องก็มันก็สิฮอดมื้อนัดตามแหละทุกคน มื้ออื่นมื้อฮือก็ฮอดมื้อนัดหั้นนะ เฮ้ๆ ให้พี่น้อง FC ทายดูว่าสาวดรีมได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เรื่องของเรื่องน่ะ เป็นอัลตราซาวด์ก็บ่เห็นซ้ำทุกคน เพิ่นเป็นคนขี้อาย คราวหนึ่งเอาขาหนีบไว้ คราวหนึ่งเอามือปิดไว้ คราวหนึ่งอันนี้เนาะ พยายาม อันนี้หมอพยายามเบิ่งให้โดนเติบทุกคน ก็คือที่เห็นในคลิปล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่เปิดเผย ให้ FC ทายเด้อว่าสิผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวสิบอกในผลตรวจนิฟเลยทุกคน ตรวจโครโมโซมก็สิฮู้เนาะว่าเพศหยัง ว่าเพศหยังเนาะทุกคน สรุปแล้วก็คือ อันอีหยังพี่น้อง ตรวจนิฟก็คือความเสี่ยงต่ำ ก็คือบ่ได้มีโครโมโซมเกินมาบ่ หมายความว่า
บ่มีขาด บ่มีเกิน
บ่มีขาด บ่มีเกิน ก็คือปกติ
ในคู่ที่สำคัญสำคัญ
เออ แล้วเดี๋ยวสิได้ใช้พี่ทำอธิบายให้อีกทีหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดี๋ยวสิอธิบายอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มา เฮาแวะซื้อต้มกับลาบเนาะ พอดีพี่ทำ อันปกติสั่งลาบสุกเนาะ บัดนี้นะลืมสั่ง ว่าจะสั่งแต่ลาบ ก็เลยได้ลาบดิบมา สิมาขั่วเนาะ กิน เฮาบ่กิน มันพอขึ้นเร็วแท้ข้อย บ่ตำก็ย่างขนมเส้น
แค่นี้
ขี้คร้านแล้วพี่น้อง มีต้มแล้ว ตอนที่แรกว่า
แม่ใหญ่เหรียญมาทางนี้เด้อ มีทั้งลาบทั้งต้ม มาซดต้มนำ
มากินข้าว
แม่ใหญ่เหรียญเพิ่นกำลังจัดของกินพอดี กินได้คำหนึ่งได้ยินเสียงเปิดประตู
สิบอกว่าเจ้าได้หลานผู้หญิงหรือหลานผู้ชาย
เออ ก็ต้องมาเฉลยก่อนเด้ มื้อนี้ฮู้แล้วเด้แม่ใหญ่เหรียญ
กินข้าวแล้วบ่ได้สิเฉลยนะ
<laughs>
ให้ตื่นเต้นไปก่อนเด้ อาจสิโทรมาบอกซุมแม่ใหญ่เหลืองนำเด้ ให้อีแม่ทายเด้อแม่ อีแม่สิทายถืกบ่พี่ท้า นะ ให้จะถ้วยด้วยจ้ะ สิได้หลานผู้หญิงหรือหลานผู้ชายตามสถาน เบิ่งตามอาการ
มันแซ่บกว่าอีหลี
พอแล้วเนาะ อีแม่ลาวกำลังลุ้นว่าได้หลานสาวหรือหลานชายเนาะ สะดีมากินข้าวแล้วก็ มาตอนกินข้าวด้วยกันเด้อ
ซุมื้อนี้ลาบทางอื่นเท่าใดเนาะ ลาบหนองหงส์ส่ำนี้ 70 บาทเด้อทุกคนนะ
ก็จังว่าล่ะ
ก็ถือว่าได้หลาย โอเค กินอิ่มพุ้นละ
เพราะว่าเพื่อเขาจะสิไปซื้อหอม ซื้อหั้นซื้อนี่
ต้องเทียบกับ FC ทางอื่นว่าเพิ่นเท่าใดอยู่
บางบ่อนก็ 50 โอ้โห คือมันหนัก
ลาบงัวส่วน
อืม
เฮ็ดกินนั่นนะ
งัว
อันนั้นอะ
เฮ็ดกินนั่นลาบงัว
หลับหัวบ่อันนี้ ถั่วยังวะ
มันขวมอันนี้มันก็เลยน้ำไออันนี้แหละ
บ่เป็นแม่งเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
กูเอาอันนี้อัดไว้แล้วกูก็เลยมาออกกูกินลองซุมา
อืม
แทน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 
เป็นหยังก็ตักบ่ได้เบิ่งกินแล้วเห็นเอ๊ะว่าซั่น
สีมันคือเห็ดปวกไปจ้ะเอาพริกแล้วเอาพริกแล้วว่าไหนนะ
เผ็ดคัก
ลูกโดด
ผู้เฒ่าเจอบักพริกทุกคน
นี่พี่น้องมาเบิ่ง
นี่อันนี้เป็นต้มแซ่บ นี่
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ต้มแซ่บ
พริกก็เจ้าเอาไปไว้แนวก็ได้ถ้าอยากได้บักพริกใหญ่แบบบ่ค่อยเผ็ดส่ำของเรา ของเรามันบ่ใหญ่ส่ำเขาแต่ว่าบักอย่างเผ็ด
เผ็ดอีหลีว่ะ
ป๊าดมาเด้อทุกคนเด้อ นี่ผัก ไปทำไปเก็บมาเพิ่ม ผักนางเลิศ กับปักพริกล้อมาให้สวัสดี ดึงพริกแล้วเราต้องมาสูตรแบบนี้ FC ข้างหน้า เผ็ดนะ นี่ทุกคน บุ มันจะแซ่บขนาดกินแล้วแม่ กินเลยกินเลย สด <laughs> ต้มแซ่บเลยแต่ว่าเขาจะต้มเปื่อยแล้วมั้ง เขาจะเอาต้มเปื่อยเนาะพี่อ๋อ
อืม
ต้มเปื่อยแล้วต้มเปื่อยแล้ว แม่เรากินต้มแซ่บเด้ พี่น้องวางหันมาปานโทรมาก็ได้สิโทรบอกข่าวดีเด้โทรบอกเมียเลี้ยงก่อน <coughs> ว่าให้ เพิ่นสิสมใจ <laughs> ทางนี้แม่แล้วก็ลุ้นอยู่พี่ท้าแม่แล้วกำลังกินมันโทรหา บ่าวปานก่อน แทนแทนแทน โทรหาอีกเครื่องสะดีมเครื่องหนึ่งอยู่เพื่อนนะ ฮัลโหล อยู่ซ้ายใส่แม่เด้ เอา คือตั้งกล่องกันนั่ง แม่ อยู่ใส่ เฮ็ดเพื่อ โทรหาแม่เรื่องพี่น้อง
ว่าได้
มีข่าวดีสิบอกว่า <laughs> ว่าได้ใดเนาะ เจ้าได้เจ้าอยากได้ร้านผู้หญิงร้านผู้ชาย
ได้หมดสอง
ได้เมื่อสอง ได้เมื่อสองให้ถ้วยมาได้ได้ผู้เพียง
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายบังคับเด้
ผู้หญิง ผู้หญิง
บังคับเด้อ
ฮะ
ไม่รู้ว่าจะได้ร้านผู้หญิงร้านผู้ชาย ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้แทนแทนแทนนั่นก็คือ ได้ผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่เรื่องดีใจ ไม่ใช่เรื่องดีใจตั้งนี้อีแม่หัวอีแม่แล้วดีใจ
เหรียญมันก็แอบลุ้นอยู่ทางนี้คือกัน
บ่ไปกวดนะมันเสื่องมันอยากอายเอามือปิดไว้อยู่ เอามือปิดไว้
เห็นบ่
บ่ให้เห็นแต่ว่าในผลตรวจอันนิบแล้วอันออกว่าเพศหญิง แต่ว่าในอัลตราซาวด์น่ะเสื่องบ่ให้เห็นหมอพยายามหาจนเถิงเติบไปรอบหน้าเอาแล้วจังซี่เบิ่งอย่าว่าได้บัดพ้นนิบว่าผู้หญิงบัดไปกวดว่าผู้ชาย
แข็งแห้งอยู่
โอ้แข็งแห้งเต้นอยู่เบิดมือเบิดเว้น แต่ผู้หญิงไม่เรื่องอยากได้ผู้หญิงเพิ่นดีใจนะพี่น้อง ทางนี้เด้อค่ะ อีแม่แล้วดังแล้วก็
ดี
อีแม่แล้วดีใจอยู่จักระยานคูบหยางได้ผู้ชาย อย่าเรียนมาท่านนะ
แฮงมันก็สิหลาย
ก็ได้กินข้าว
สร้างสิเรา
ทางผู้ชายไม่สิรอรอ
อ่อนบ่ได้น่ะ
เออฮากลับมาหอด
กำลังกินข้าว
กินข้าวหลับก่อน เออเฮากินข้าวก็ได้สนะ เตรียมคูบร้านเลย
อีเลียนแล้วปุ๊
อีแม่ว่าผู้หญิงเนี่ยคูบทันอยู่จ้ะ โอเคสนิทแล้วสนะ
เออเออ
โอเคกินข้าวก่อน
ผู้เลี้ยงก็เลี้ยงแล้วเฮ็ดได้ได้
เออ โอเค
เออเออ
มีเรื่องดีใจว่าแล้ว
ได้ได้เรื่องมาดี
อีเมียจะมาแล้วดีใจจะได้ได้ผู้หญิง มาพี่น้องแม่กินข้าวต่อวะเนี่ย แม่จะดีใจอยู่ไหม
ก็ดีใจคือกันเลี้ยงมามีแต่หลานนี่ล่ะ
เรื่องเค้กกับครีมกับผู้หญิง บัดนี้ กับผู้หญิงอีกพี่น้องกินข้าวกันได้ไหมเด้อ นี่ นี่สดีมากินมากินใหม่ มันหยาบปะวะ
อันอยู่
ผมบอก
เขาย่านเขาเฮ็ดลาบขมบ่พอทุกคนเขาเลยให้หนีมาอีก
อืม
เนาะพยายามเลือกหน่วยว่ามันอ่อนแล้วเด้
ขนาดอ่อนแล้วพี่น้อง
ยังถือคำนึงยังเอาบ่ได้ หาเบิ่ง
นี่
เฮ็ดว่าซั่น
กินต้มก็ไม่ใช่เหรียญนี่ เขาต้มเปื่อยอยู่มื้อนี้ถูกใจเพิ่นอยู่
สมเปีย
ทุกคนเอ้ยมากินข้าวซีอิ๊ว เราคมกับต้มแซ่บ กัดลูกโดดเข้าไป แซ่บ
ทุกคน ความแซ่บของลาบเนี่ย
คุณพ่อเป็นจั่งใดคุณพ่อ
คุณพอโอเคเลย
เพิ่นว่าอันพันว่าพาไปอันสมัครฟุตบอลเด้
โอ้ยสอนเองกับมือเนาะล็อก
เพิ่นฝันน่ะพี่น้อง สุดท้ายได้ผู้หญิงพุ่นน่ะ
สเต็ป สเต็ป cover coaching อย่างดีเลย
พี่น้อง เจ้าก็ต้องเปลี่ยนแผนไปสอนวอลเลย์บอลเด้อบัดขนาดอันนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเด้มีบุรีรัมย์อยู่สองคนเด้
<laughs> เออให้แน่ก็
น้องบีมกับน้องบุ๋มบิมบ่
เออบุมบิมกับชัชชุออนกับพิมพิชยาเออนั่นแหละสองสาวบุรีรัมย์ต่อไปกันนี่แหละน้องพิมพ์นี่แหละ
เออ จะบอกคิดซื้อไว้แล้วพี่น้อง
<laughs>
ผลนิบนะว่าผู้หญิงพี่น้องแต่ว่าต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บางเทื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงก็มีเพราะฉะนั้นเราก็บ่พาซื้อเครื่องไปแล้วไปรอไปรอบหน้าก็เนาะผลนิบ
อ๋อผลนิฟอันนี้เด้อทุกคนเด้อมาจากพุละ Bangkok Cytogenic Genetic Center ส่งตรวจอยู่กรุงเทพคนนี้ผลนิฟก็ได้เลือกของอเมริกาเด้อทุกคนพาโนรามาผลออกมาอันนี้ผลนี่ยังเนี่ยก็จะมีผลบอกว่า
บอกเพศ
บอกเพศ
ทันแทนนั่นก็
แต่แทนบอกไว้ในตอนกินเขาแล้วล่ะ female Final Result Summary ผลรวมสุดท้ายเลยก็คือ low risk นั่นแหละความเสี่ยงต่ำแล้วก็
ที่เขาอยากตรวจมีเพียงแนโครโมโซมอะไรนะ
โครโมโซมตัวสำคัญสำคัญนั่นแหละที่มันขาดหรือเกินมันก็สิมีอาการรุนแรงนะ
นี่ก็จะบอกอยู่นะหัน ก็จะบอกอยู่นะ
อย่างบางโตก็สิเป็นดาวน์ซินโดรมอย่างเงี้ยสินะ
เห็นอยู่เขาจะตรวจ
ก็โตสำคัญเขาก็ตรวจคู่ที่21 18 13นั่นแหละสรุปแล้วก็คือ low risk ทั้งหมดที่สำคัญสำคัญในวัยในที่เขาเจอกันประจำกับดาวน์ซินโดรมมาแหละความเสี่ยงต่ำโอเค
ความเสี่ยงต่ำก็คือบ่มีความเสี่ยงพี่น้อง
เรามีความเสี่ยง
ถ้ามีความเสี่ยงเขาเจ้าก็ใช้ไปเจาะน้ำคำ
อืม
ประมาณนี้เนาะจ้า
อืม
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าทุกคน
นะโอเค
สรุปแล้วก็คือ
ปกติ
ปกติพี่น้องเตรียมเลี้ยงหลานเด้อหลานผู้หญิงเด้
อืม อืม
สงสัยสดีสิจับทักเปียผมเด้ทักเปียให้สาวอิงโอ้อีแม่แล้วก็ผู้ใดก็เลี้ยงเบิดแล้วว่ะ <laughs> ผู้หญิงเด้น้องอีแม่ก็สิได้หลานคนที่สามแล้วบัดนี้
อืม
สองคนน้องครีมกับน้องเค้กกับผู้หญิงบัดนี้คนที่สามคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
โอเค
พี่น้องก็รอเลี้ยงหลานได้เลยจ้าพี่น้อง